แก๋งป๋าหื้อใส่ขมิ้น แก๋งจิ๊นหื้อใส่จะไคร้ จ๋ำไว้เน่อ กว่าจะได้ป๋าเยี่ยนตั๋วใหญ่ๆ อย่างอี้มานี่เซาะหายากขนาด เมนูตี้เฮาจะทำกั๋นวันนี้ก็คือแก๋งอ่อมป๋าเยี่ยน หรือว่าแก๋งอ่อมปลาไหล ได้ป๋ามาแล้วก็เอามาทำความสะอาด แล้วก็เอามาตุ๊บหื้อมันเป๋นแบนๆ แล้วก็กกหื้อมันเป๋นติ้นเป๋นตอน มอกปอดีกำ กกเสร็จก็ตั้งน้ำมันหื้อจ๋นฮ้อน แล้วก็เอาน้ำพริกแก๋งตี้เฮาต๋ำไว้คั่วจ๋นหอม พอสาบตื้อสาบตึงก็เอาป๋าตี้เฮากกไว้ใส่ แล้วก็คั่วหื้อมันเข้ากั๋นกับน้ำพริกแก๋ง เฮาจะคั่วหื้อมอกมันยาว หรือว่าแค่สะดุ้งแล้วก็ก้อยใส่น้ำ ป๋ามันมีบ่ใค่นัก เฮาก็จะใส่น้ำนักหน้อยเพื่อตี้จะเอาไว้หีบ แล้วก็รอจ๋นน้ำเดือดเฮาถึงจะปรุงรส ใส่รสดีลงไปแหมหน้อย แล้วตี้ขาดบ่ได้เลยก็คือผงคอแห้งก๋าถ้วยแดง ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย คนเข้ากั๋นแล้วก็มาจิมผ่อว่ารสชาติมันเป๋นอย่างใด มักอย่างใด ขาดอะหยังก็เติม ไอ้สุดหล่อยกมืออย่างอี้นี่บ่ต้องถามนะครับ มันตึงลำขนาด พอมันจับปากแล้วก็ใส่ผักตี้เฮาหั่นไว้ ก็จะมีใบบักขูด ต้นหอมผักป้อม หรือว่าต้นหอมผักชี แล้วก็ผักจี หรือว่าผักชีฝรั่ง และก็เพิ่มความเผ็ดเด็ดสะใจ๋ด้วยใบจันทน์ หรือว่าใบยี่หร่า กาว่าใบกระเพราควาย มันเป๋นอะหยังตี้เปิง และก็เข้ากั๋นสุดๆ ใส่ลงไปนักๆ มันตึงอย่างคือ เฮาจะใส่ใบจันทน์ หรือว่าใบยี่หร่าลงไปประมาณ 1 นาทีก็ปอนะครับ บ่ต้องใจ๊เวลาเมิน ถ้าเฮาใจ๊เวลาเมินนี่นะ บ่ต้องถามเลยนะครับ ผักมันจะร่วน มันจะเละ มันจะบ่ลำ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แก๋งอ่อมป๋าเยี่ยน หรือว่าแก๋งอ่อมปลาไหล มาครับ มากิ๋นข้าวตวยกั๋น แก๋งอ่อมป๋าเยี่ยน หรือว่าแก๋งอ่อมปลาไหล ใผตี้จะทำเมนูนี้จะต้องเซาะตั๋วใหญ่ๆ มาเยียะเน่อ